ก็ มาถึงบ้านแล้วเนาะพี่น้องนี่ รถเอ่อ Ford Ranger นะ Wildtrak พี่น้อง เออสี่ประตู Wildtrak สี่ประตู สองจุดสองลงใส่ไม้ ปาเก้พี่น้องใส่ไม้ปาเก้ แปดสิบ ลือออกจากห้องก็แปดสิบกว่าตารางเมตรพี่น้อง ก็จิไม่อยู่นี่ก็จิประมาณ หนึ่งตันเนาะพี่น้องนี่ หนึ่งตัน หนึ่งตัน ก็ใส่มากอะ รถสี่ประตูก็บรรทุกได้เด้อพี่น้องนี่นี่หนึ่งตันประมาณหนึ่งตันเนี่ย ตันหรือจะตันกลัวๆพุ่นก็บ่รู้ละแต่ว่าไม่เพราะไม่หนักเหลือเกินนี่ ไม่ ไม่หนัก อ่าเพราะว่าไม่เขา แผ่น แผ่นหนาพี่น้องนี่ แผ่นนี่ก็ประมาณ ห่วยเกือบเกือบสองกิโลแล้วพี่น้องนี่แผ่นนี่ ไม่ปาเก้ ก็ไม่อยู่นี่ก็ประมาณตันหนึ่งตันกว่าๆนี่แหละบ่หลุดละตันหนึ่งนะบ่หลุดแน่นอนพี่น้อง ก็แล่นจากกรุงเทพมาฮอดอุดรก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงพี่น้อง เจ็ดชั่วโมง ก็ แล่นดีอยู่รถบ่รู้สึกว่าหนักอิหยัง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สูบลมยางก็ ล้อหลัง พี่น้องล้อหลังก็ ล้อหลังนี่ห้าสิบห้า ล้อหน้าสี่สิบพี่น้อง ฮะ บรรทุกได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่ามันสิบรรทุกบ่ได้นี่ เออ บ่มีครับบรรทุกได้แน่นอนอ่ะเนี่ย เต็มรถอัดยัดพี่น้องนี่เนี่ยบ่ผ่าห่อมาอย่างดี